นี่ผมก็กำลังนั่งอยู่บนรถไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ซึ่งเป็นรถที่จะมาทดแทนนะครับ รถที่ใช้พลังงานน้ำมันในอนาคตนะครับ ซึ่งแนวคิดนี้นะครับก็เป็นแนวคิดนะครับของนักศึกษาภาควิศวกรรมไฟฟ้านะครับ ก็ได้มีการพัฒนานะครับ ระบบควบคุมต่างๆนะครับ ภายในรถนะครับ ให้มีประสิทธิภาพในการดึงพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ เข้ามาใช้ในการขับเคลื่อนได้มากที่สุดนะครับ
ครับสวัสดีครับก็ระบบ
ซึ่งจะ
สำหรับตัว Smart Farm Melon ตัวนี้นะครับ หลักการทำงานของมันนะครับ ก็คือในการดูแลนะครับ ของพวกผมจะมีการ รดน้ำนะครับ ใช้เป็นระบบน้ำหยดครับ แล้วก็ อาจจะมีตัวพ่นหมอกนะครับ เพื่อลดอุณหภูมิที่สูงจนเกินไปครับ ในส่วนนี้ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในส่วนของการดูแลเมลอนก็จะยังเป็นคนที่ต้องใช้ดูแลอยู่ครับ แต่ก็ ลดของภาระในส่วนของการรดน้ำนะครับ
เครื่องนี้มีไว้สำหรับวัดค่าพารามิเตอร์ต่างๆ ออกซิเจนละลายน้ำนะครับ ค่า pH แล้วก็อุณหภูมินะครับถ้ามีสิ่งปกติใดๆเกิดขึ้นนะครับ อย่างเช่นไฟดับค่าออกซิเจนตกอะไรแบบนี้ก็คือจะมีการเตือนเข้ามาทันทีนะครับ อันนี้ก็คือเป็นค่าต่างๆที่ดูจากหน้าเครื่องเป็นค่าเดียวกันเลยนะครับ ก็คือทุกอย่างจะถูกลิงก์เข้ามาอยู่ในมือถือนะครับ
ทำงานได้เลยครับ โดยหน้าแรกนะครับจะเป็นหน้าสำหรับถ่ายรูปกุ้งที่เราได้ใส่เข้าไปเมื่อกี้นะครับ เราก็สามารถกดที่ถ่ายรูปได้ เมื่อเราบันทึกภาพ ได้ตามเราต้องการนะครับ พอใจแล้วเราก็กดบันทึกครับ เมื่อเราเก็บรูปภาพไปแล้วเราต้องการนับครับ ก็จะไปที่หน้าต่อไปครับ ก็คือหน้าการนับจำนวนพอเราเปิดหน้าการนับจำนวนขึ้นมาแล้วนะครับ ก็เราสามารถไปกดที่ปุ่มสำหรับเลือกรูปได้ โดยเราก็เลือกรูปที่เราต้องการนะครับ ก็คือรูปที่เราถ่ายมาเมื่อกี้ แล้วก็กด Open ก็จะมีรูปที่เราได้ถ่ายนะครับ ปรากฏขึ้นมานะครับ ให้เราทำการกดเริ่มนับครับ ขั้นตอนนี้ครับก็จะใช้เวลาประมาณ 10-15 วินาทีนะครับ ในกระบวนการนับ
นาเพื่อมาแก้ปัญหาเนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ยการท่องเที่ยวในบริเวณชายหาดอำเภอสิเกาในบริเวณหาดปากเมงเนี่ยมันมีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานักท่องเที่ยวไม่สามารถทราบได้ว่าฝนตกแดดออกพายุเข้าเพื่อจะมีข้อมูลในการตัดสินใจที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวครับก็เลย มีแนวคิดที่จะพัฒนาระบบนี้ขึ้นมาครับเพื่อช่วยในการท่องเที่ยวครับผม
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่งานราชมงคลศรีวิชัยแฟร์ Engtech Showcase วันนี้เรามาเปิดรั้วโชว์นวัตกรรมเด่น ของคณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย วิทยาเขตตรัง เราไปรับชมผลงานนวัตกรรมชิ้นแรกกันเลยค่ะ
ขั้นตอนการทำงานของเครื่องนับลูกกุ้งด้วยการเรียนรู้เชิงลึกนะครับขั้นตอนแรกครับหน้าเครื่องก็จะเป็นประตูอย่างนี้ครับเราสามารถนำตัวอ่อนตัวลูกกุ้งเนี่ยใส่เข้าไปในกะละมังได้ครับ แล้วก็ใส่เข้าไปในตัวเครื่อง แล้วก็ปิดฝา แล้วก็สามารถ มาใช้ที่ว่าหน้าจอได้เลยครับก็คือกดที่ปุ่มเริ่มการทำงานได้เลยครับโดยหน้าแรกนะครับจะเป็นหน้าสำหรับถ่ายรูปกุ้งที่เราได้ใส่เข้าไปเมื่อกี้นะครับเราก็สามารถกดที่ถ่ายรูปได้ เมื่อเราบันทึกภาพ ได้ตามเราต้องการนะครับพอใจแล้วเราก็กดบันทึกครับ เมื่อเราเก็บรูปภาพไปแล้ว เราต้องการนับครับก็จะไปที่หน้าต่อไปครับก็คือหน้าการนับจำนวนพอเราเปิดหน้าการนับจำนวนขึ้นมาแล้วนะครับก็เราสามารถไปกดที่ปุ่มสำหรับเลือกรูปได้ โดยเราก็เลือกรูปที่เราต้องการนะครับก็คือรูปที่เราถ่ายมาเมื่อกี้แล้วก็กด Open ก็จะมีรูปที่เราได้ถ่ายนะครับปรากฏขึ้นมานะครับ ให้เราทำการกดเริ่มนับครับ ขั้นตอนนี้ครับก็จะใช้เวลาประมาณ 10-15 วินาทีนะครับในกระบวนการนับ
สวัสดีครับผมอาจารย์ภูมินทร์ อินแป้นนะครับ หัวหน้าหลักสูตรวิศวกรรมคอมพิวเตอร์และการสื่อสารครับในฐานะของ ที่ปรึกษาโปรเจกต์โครงงานเครื่องนับลูกกุ้งนะครับด้วยเทคโนโลยี AI นะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นผลงานชิ้นหนึ่งของนักศึกษาที่น่าสนใจมากๆนะครับเพราะว่าได้มีการนำประยุกต์เรื่องของ AI ก็คือเป็น เทคโนโลยีที่ปัจจุบันเนี่ยถือว่ากำลัง ก้าวล้ำไปมากๆนะครับได้เอามาประยุกต์ใช้ในเรื่องของการเกษตรนะครับก็คือเรื่องวิธีการนับลูกกุ้งซึ่งโดยปกติเนี่ยการนับลูกกุ้งเนี่ยจะใช้คนนับนะครับซึ่ง ก็จะมีค่าความผิดพลาดอยู่ที่ประมาณ 20% นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราใช้เครื่องตัวนี้ไปนับลูกกุ้งนะครับก็จะมีค่าความผิดพลาดประมาณแค่ 10% หรือมีความพูดง่ายคือมีความแม่นยำประมาณ 90% นั่นหมายความว่าเราสามารถที่จะ ลดต้นทุนในด้านต่างๆของผู้ประกอบการได้นั่นหมายความว่าลูกกุ้งที่ขายไปก็มีจำนวนที่ถูกต้องมากขึ้นฝั่งผู้รับก็สามารถที่จะคำนวณปริมาณลูกกุ้งปริมาณอาหารปริมาณออกซิเจนในขณะที่ทำการเลี้ยงก็ได้ซึ่งจะเห็นว่า เทคโนโลยีต่างๆเหล่านี้เราสามารถประยุกต์ใช้ในการใช้ สำหรับการเกษตรได้ก็เป็นผลดีกับด้านการเกษตรด้วย ซึ่งผมก็อยากให้นักศึกษาหรือว่า คนที่สนใจเนี่ยทางด้านนี้สามารถเข้ามาเรียนรู้แล้วก็เข้ามานำเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยไปประยุกต์ใช้ นอกจากนั้นก็สามารถที่จะเอาเครื่องตัวนี้ ไปสามารถพัฒนาต่อเพื่อให้เกิดความแม่นยำมากขึ้นได้ในอนาคต และสามารถที่จะนับลูกกุ้งได้ในทุกๆขนาดทุกๆ ช่วงอายุของกุ้ง ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ตัวนี้ก็คือสามารถนับลูกกุ้งได้ที่อายุประมาณ 8 ถึง 15 วันนะครับถ้าเกิดว่าจะต้องการนับลูกกุ้งที่ช่วงอายุอื่น ก็ต้องมีการพัฒนาเครื่อง ตัวนี้ต่อไปในอนาคตครับผม ขอบคุณครับ
นวัตกรรมชิ้นแรกเป็นที่น่าสนใจ น่าติดตาม และสามารถใช้ได้จริง หวังว่าทุกท่านคงจะนำไปใช้ประโยชน์ได้ไม่มากก็น้อยนะคะ ยังไม่หมดนะคะสำหรับนวัตกรรมของเรา เราไปรับชมกันต่อในชิ้นที่ 2 เลยค่ะ
ระบบนี้คือเป็นการพัฒนาเพื่อมาแก้ปัญหาเนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ยการท่องเที่ยวในบริเวณชายหาดอำเภอสิเกาในบริเวณหาดปากเมงเนี่ยมันมีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา นักท่องเที่ยวไม่สามารถทราบได้ว่าฝนตกแดดออกพายุเข้า เพื่อจะมีข้อมูลในการตัดสินใจที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวครับก็เลย มีแนวคิดที่จะพัฒนาระบบนี้ขึ้นมาครับเพื่อช่วยในการท่องเที่ยวครับผม ระบบที่พัฒนาขึ้นมาเนี่ยก็คือจะใช้เป็นการเป็นบอร์ดควบคุมแบบอัตโนมัติ ซึ่งก็จะมีการเชื่อมต่อกับตัวเซ็นเซอร์ต่างๆ อย่างเช่นอุณหภูมิความชื้น ฝนตกอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็นอกจากนั้นระบบเนี่ยก็ยังมีกล้องที่สามารถถ่ายรูปเป็นแบบเรียลไทม์เพื่อส่งข้อมูลเข้ามาในระบบ นอกจากนั้นก็ระบบเนี่ยก็จะใช้การส่งข้อมูลผ่านระบบ 3 หรือ 4G ในบริเวณนั้น แล้วก็ใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์เพื่อความสะดวกในการที่จะติดตั้งที่ไหนก็สามารถติดตั้งได้นะครับ เมื่อนักท่องเที่ยวหรือคนที่สนใจหรือต้องการที่จะรู้ข้อมูลเนี่ยก็สามารถใช้QR code เนี่ยสแกนเข้ามาเพื่อใช้งานนะครับ ซึ่งระบบเนี่ยจะใช้งานได้ง่ายๆครับก็คือระบบเนี่ยจะมีการส่งข้อมูลอุณหภูมิความชื้นสภาพอากาศต่างๆเนี่ยผ่านระบบ LINE นอกจากนั้นก็คือจะมีการถ่ายรูปแล้วก็ส่งเป็นแบบข้อมูลจริง เพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวหรือคนที่ตัดสินใจจะมาท่องเที่ยวเนี่ยสามารถเห็นข้อมูลสภาพอากาศจริงๆได้เลย แล้วก็สามารถตัดสินใจได้เลยครับว่าจะมาท่องเที่ยวจะเดินทางได้หรือยังครับผม
สำหรับนวัตกรรมชิ้นที่ 2 ที่ทุกท่านได้รับชมจบลงไปนั้น เชื่อว่าคงมีความสำคัญไม่น้อยเลยนะคะสำหรับนวัตกรรมต่อไปที่จะนำเสนอนะคะ เป็นนวัตกรรมเกี่ยวกับการตรวจสอบคุณภาพน้ำนะคะ เพื่อช่วยเหลือเกษตรกร ผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเราไปชมนวัตกรรมชิ้นนี้กันค่ะ
สำหรับการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำนะครับก็มีส่วนหนึ่งนะครับที่เป็นปัญหาคือการจัดการคุณภาพน้ำนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราไม่สามารถจัดการคุณภาพน้ำได้ทันท่วงทีนะเนื่องจากมันมีการเปลี่ยนแปลงทางคุณภาพน้ำระหว่างการเลี้ยงเนี่ยก็จะส่งผลให้สัตว์น้ำเนี่ยได้รับผลกระทบได้เพราะฉะนั้น ทางสาขาวิชาเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเนี่ยก็ได้ไปปรึกษากับทางสาขาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์นะครับให้ช่วยประดิษฐ์เครื่องตรวจวัดอุณหภาพน้ำแบบเรียลไทม์ให้นะครับ
เครื่องนี้มีไว้สำหรับวัดค่าพารามิเตอร์ต่างๆออกซิเจนละลายน้ำนะครับ ค่า pH แล้วก็อุณหภูมินะครับถ้ามีสิ่งปกติใดๆเกิดขึ้นนะครับ อย่างเช่นไฟดับค่าออกซิเจนตกอะไรแบบนี้ก็คือจะมีการเตือนเข้ามาทันทีนะครับ อันนี้ก็คือเป็นค่าต่างๆที่ดูจากหน้าเครื่องเป็นค่าเดียวกันเลยนะครับ ก็คือทุกอย่างจะถูกลิงก์เข้ามาอยู่ในมือถือนะครับ
ก็จากการที่ได้ลองเอาเครื่อง CT Alpha IoT ของทางเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์มาใช้นะครับก็คิดว่า เครื่องนี้ค่อนข้างจะโอเคตอบโจทย์นะครับมีประโยชน์มากๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือ มูลค่าของเครื่องเนี่ยไม่แพงมากเมื่อเปรียบเทียบกับราคาในท้องตลาดก็คิดว่าทางสาขาเนี่ยน่าจะผลิตเยอะๆนะครับเพื่อที่จะแบบตอบโจทย์ให้กับเกษตรกร รายอื่นๆเนี่ยเขาไปใช้ด้วยนะครับ
เราไปต่อกันที่นวัตกรรมชิ้นที่ 4 ค่ะ Smart Farm Melon ควบคุมดูแลด้วยเทคโนโลยี IoT ค่ะ เป็นการ ลดต้นทุนการผลิต เพิ่มผลผลิต และเพิ่มคุณภาพของเมลอน เราไปชมกันค่ะ
ผมสวัสดีครับ ผมอาจารย์ภูมินทร์อินแป้นนะครับ เป็นหัวหน้าหลักสูตรวิศวกรรมคอมพิวเตอร์และการสื่อสารนะครับ นักศึกษาเนี่ยต้องการจะทำโปรเจกต์ก็เลยมาปรึกษาผม ผมก็เลยให้คำแนะนำไปเขาอยากจะทำเรื่องของฟาร์มเมลอน ซึ่งในหลักสูตรรายวิชาของเราเนี่ยก็จะมีเรื่องของการประยุกต์ใช้เรื่องของ IoT อยู่แล้ว ก็เลยแนะนำว่าเราจะเอา IoT เนี่ยประยุกต์ใช้กับด้านการเกษตรที่เป็นฟาร์มอัจฉริยะได้อย่างไรนะครับ ซึ่งโดยหลักๆแล้วคือระบบฟาร์มพวกนี้ก็คือใช้คอมพิวเตอร์หรือใช้โปรแกรมเนี่ยครับไปควบคุมเซ็นเซอร์ต่างๆ เพื่อเอาเซ็นเซอร์เนี่ยจากค่าเซ็นเซอร์เนี่ยไปควบคุมระบบน้ำระบบการให้ปุ๋ย การผสมปุ๋ย การควบคุมอุณหภูมิต่างๆนะครับ ซึ่งจะเห็นว่า ถ้านักศึกษาเนี่ยสามารถทำระบบพวกนี้ได้แล้วเนี่ยเขาสามารถที่จะเอาไปประยุกต์ใช้ในระบบอื่นๆได้ อย่างเช่น ระบบการให้น้ำในการเกษตร ระบบให้น้ำในระบบการเลี้ยงสัตว์ หรือในการระบบการ ควบคุมอุณหภูมิต่างๆ หรือการเช็คสภาพอากาศ เรื่องสนับสนุนเรื่องของการท่องเที่ยวอะไรพวกนี้ครับ ซึ่งทุกอย่างปัจจุบันเนี่ยจะมุ่งเน้นเรื่องของ IoT ก็คือคำว่า Internet of Things ทุกอย่างต้องสามารถเชื่อมโยงกับระบบอินเทอร์เน็ตได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดนักศึกษาที่เรียนจบไปจากหลักสูตรนี้ สามารถที่จะ จัดการระบบต่างๆ เหล่านี้ได้ ผมมั่นใจว่าเขาสามารถที่จะไปประยุกต์ใช้องค์ความรู้ต่างๆ ให้กับระบบต่างๆ ได้ในอนาคตครับผม
ครับสวัสดีครับก็ระบบ สำหรับตัว Smart Farm Melon ตัวนี้นะครับ หลักการทำงานของมันนะครับก็คือในการดูแลนะครับของพวกผมจะมีการ รดน้ำนะครับใช้เป็นระบบน้ำหยดครับแล้วก็ อาจจะมีตัวพ่นหมอกนะครับเพื่อลดอุณหภูมิที่สูงจนเกินไปครับในส่วนนี้ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในส่วนของการดูแลเมลอนก็จะยังเป็นคนที่ต้องใช้ดูแลอยู่ครับแต่ก็ ลดของภาระในส่วนของการรดน้ำนะครับ ในส่วนของต้นเมลอนนะครับ ปุ๋ยนะครับจะเป็นปุ๋ย A กับปุ๋ย B ครับผสมมากับน้ำเลยครับ ใช้ในการดูแลนะครับ พวกนี้ครับปลูก หลังจากผสมติดแล้วนะครับจะใช้เวลาอยู่ที่ 45 วันในการเก็บเกี่ยวครับ
ค่ะเรามารับชมผลงานนวัตกรรมชิ้นสุดท้ายกันค่ะ ซึ่งเป็นผลงานนวัตกรรมที่ใช้พลังงานทดแทนจากธรรมชาติ หรือว่าพลังงานจากแสงอาทิตย์นั่นเองค่ะ เราไปรับชมนวัตกรรมกันค่ะ
นี่ผมก็กำลังนั่งอยู่บนรถไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ซึ่งเป็นรถที่จะมาทดแทนนะครับ รถที่ใช้พลังงานน้ำมันในอนาคตนะครับ ซึ่งแนวคิดนี้นะครับก็เป็นแนวคิดนะครับของนักศึกษาภาควิศวกรรมไฟฟ้านะครับ ก็ได้มีการพัฒนานะครับ ระบบควบคุมต่างๆนะครับ ภายในรถนะครับ ให้มีประสิทธิภาพในการดึงพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ เข้ามาใช้ในการขับเคลื่อนได้มากที่สุดนะครับ ซึ่งจากการทดสอบนะครับ ก็พบว่านะครับ รถคันนี้นะครับสามารถที่จะใช้พลังงานแสงอาทิตย์ได้อย่างคุ้มค่า แล้วก็มีประสิทธิภาพในการขับเคลื่อนที่ได้ความเร็ว แล้วก็ ระยะเวลาในการขับเคลื่อนครับ หนึ่งก็คือโครงสร้างของตัวรถนะครับ ซึ่งก็ได้นำโครงสร้างจากรถกอล์ฟเก่านะครับ เข้ามาถอดระบบเดิมออกหมดนะครับ ซึ่งส่วนต่อมาก็คือที่เราเห็นได้เด่นชัดก็คือเรื่องในส่วนของแผงนะครับ แผงโซลาร์เซลล์นะครับ ก็จะเป็นแผงแบบโมโนนะครับ ในการที่จะผลิตพลังงานไฟฟ้าให้กับตัวรถนะครับ3ก็คือระบบชาร์จนะครับ ก็จะเป็นระบบชาร์จที่สามารถที่จะควบคุมการชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและรวดเร็วนะครับ สามารถที่จะชาร์จนะครับพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ที่ในวันที่แดดแรงๆนะครับ ได้ประมาณครึ่งวันก็สามารถชาร์จเต็มระบบแล้วนะครับ วิ่งได้นะครับระยะทาง 20 กิโลเมตรนะครับ ที่ความเร็ว 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ 5 นวัตกรรมเด่นของคณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ คงจะมีประโยชน์และมีคุณค่าทางสังคมไม่น้อยเลยนะคะ ค่ะอย่าลืมนะคะ เริ่มต้นกับเราที่นี่คณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย วิทยาเขตตรัง ขณะนี้เปิดรับสมัครรอบโควต้าพิเศษสำหรับน้องๆนักศึกษาทุกคนนะคะ เราไปรับชมรายละเอียดการรับสมัครกันค่ะ
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย วิทยาเขตตรัง คณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยี เปิดรับนักศึกษาใหม่ประจำปีการศึกษา 2568 ไปฟังกันเลย
สวัสดีน้องปวช ปวส และม.6 ใครที่กำลังสนใจหาที่เรียนต่อตอนจบ เตรียมสมุดปากกาและเปิดหน้าจอรอจดเดี๋ยวพี่จะบอกรายละเอียดเรื่องสมัครเรียนทั้งหมดมทรศรีวิชัยวิทยาเขตตั้งคณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีเปิดรับอยู่2หลักสูตรเทียบโอนและ4 ปีเรียนสบายสบายรับรองว่าไม่ต้องซีจะเรียนสาขาอะไรก็มีแต่สิ่งดีๆมีให้เลือกเรียนทั้งหมด3สาขาวิศวะไฟฟ้าวิศวะคอมพิวเตอร์และการสื่อสารเทคโนโลยีและนวัตกรรมดิจิทัลอีก1สาขาหลักสูตรต่อเนื่องเรียน2ปีจบคนคุ้มค่าและเวลาหลักสูตร4ปีสำหรับม.6 หรือปวชหลักสูตรเทียบโอนและต่อเนื่องสำหรับคนที่จบปวส สมัครเข้ามาได้เลยถ้าหากว่าทุกคนพร้อมมาเถอะมาครับน้องๆมาเป็นครอบครัวมทรสามารถกดเข้าไปสมัครได้ที่เว็บไซต์มหาลัยหรือเบอร์ที่ขึ้นด้านล่างก็สามารถกดเบอร์และโทรไปถ้าหากใครที่สะดวกก็เดินทางมาที่มหาลัยอย่ามัวรอเวลาจบเดี๋ยวโควต้าหมดจะเสียใจนะ เดี๋ยวโควต้าหมดจะเสียใจ เดี๋ยวโควต้าหมดจะเสียใจ
ค่ะหากมีข้อสงสัยนะคะ สามารถติดต่อหรือว่าสอบถามทางช่องทางที่ขึ้นให้หน้าจอในตอนนี้ได้เลยค่ะ ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะ ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ใครที่หนีการเรียนแล้วยังต้องมาเรียนอีกบ้าง คงเซ็งแน่เลย แต่ที่นี่ไม่ใช่นะ ที่นี่ก็แบบว่า เรียนไปเล่นไป ร้องไป ปล่อยห้องเรียนให้ว่างไว้บ้าง แล้วเปิดสนามแข่งขันให้มากขึ้น ใครแพ้ ใครชนะ ใครได้เรียนรู้ เรื่องการศึกษาให้อยู่ในห้องเรียน ส่วนเรื่องการเรียนรู้ให้มันอยู่รอบตัวเรา ทุกวิชาที่นี่เป็นมากกว่าการเรียน ทีนี้ลองหนีเรียนมาที่นี่ดูไหมล่ะครับ คณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ราชมงคลศรีวิชัย วิทยาเขตตรัง ฝากแชร์ด้วยนะ
การเป็นวิศวกรไม่ได้เกิดขึ้นตอนที่คุณทำงาน แต่มันเกิดขึ้นตั้งแต่ในห้องเรียน มันเกิดขึ้นในหัวของเรา ในความคิดที่จะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ ด้วยการเชื่อมโยงสรรพวิชาแล้วปั้นออกมาให้เป็นนวัตกรรม
ครับณวันนี้ช่วงเวลานี้นะฮะเหมาะนะครับ เอาไปเลยครับหนึ่งผลหนึ่งหลอดไปเลยครับเมแยมเมลอนนะฮะ
ต่อไปไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ทำอะไร อยู่ที่ไหน ความสำเร็จแบบนี้จะเกิดได้กับทุกๆคน สิ่งเหล่านั้นเริ่มต้นที่นี่ คณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย วิทยาเขตตรัง วันแรกที่มาเรียนคือก้าวแรกของอาชีพ